เผื่องงว่าเพลงอะไรนะครับ เมื่อกี้เปิด IG แล้วมันเป็นโพสต์สาวแล้วแบบสาวใส่เพลง
要笑着走过呀。
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูก ไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมงเลยฮะ มาเพราะเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง PUBG M RoV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse มีทั้ง Steam Wallet Robux มีไปยัน Tinder เติมเกมบนเว็บรับฟรี Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน หรือเติมเกมใน LINE พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นครับ โหลดร้อยแล้วไม่เข้าเกมคืออะไร เกมต้องการอะไรจากผม <laughs> เป้มึงตาย <laughs> ไอ้เหี้ย คนไทยร้อยตอนนี้ โอ้ what is this man? ทำไมรูปแม่เหล็กหายไปวะ What is this? บัตรเติร์ดอะไรโอ้โหมาถึงลุงอีกแล้วเฮีย ไอเทมไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะผมไม่ไปดีกว่าวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมกูเลี้ยวมาทางนี้วะ <laughs> เหี้ยแล้วว่ะน้องๆ พี่ชายของพวกแกเป็นบ้าอีกแล้วล่ะเซ่ทำไมกูเลี้ยวมาทางนี้วะไอ้เหี้ยเอ้ยนี่เยี่ยมได้อยู่เว้ย ได้อยู่มั้งนะ เหรอวะไอ้เหี้ยจริงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเหรอ โอ้ย โอ้ยน้อยเดินตันสัตว์นี่ฮะคอมมิตได้บริเซอร์ อีกคนหนึ่งคือใครอะ Flexible นี่ฮะคอมมิตได้แหละ ฮะกูตาฝาดหรือเปล่ามันได้ Golden Ox โอ้โหเหี้ยโอ้โห แม่งเอ้ยโอ้ตัวแบดว่ะแชทแย่แล้วว่ะ แม่งงานคอมมิตอะคอมมีตั้งเยอะมึงเสือกได้คอมนี้ทำไมวะเหี้ย คืออุตส่าห์มาคอมที่แบบมันไม่น่าจะมีหรอกไอ้เหี้ยแต่ hard commit 2ตัวมันมีอะไรก็ได้มันเสือกเป็น Golden Ox อ่ะไอ้เหี้ยกูทำไงวะต้องได้ J4 น้องต้องได้ J4 J4 อ่ะ J4 มาถ้าได้4ต้นเกมคือโอเค เฮ้ยนี่มันตั้งบอร์ดในโตคือมันไม่เล่น hard commit ของมันหรอ หรอ กูก็ไม่รู้อ่ะแต่ดีแล้วอย่าเล่นเลยน้องตัวมันกาก ได้ปะล่ะ ไหนไหน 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 ติ่งไงเหี้ย พี่มันไม่ค่อยรักผมนะว่าปะไปเล่น Golden ก็ไม่รักเหมือนกันแต่มันยังรักมากกว่านี้อันนี้คือแบบแม่ง เกลียดกูสัสๆเกลียดมากๆอ่ะไม่รู้ทำอะไรผิดงง
Why you bully me?
<laughs> ว้าว ว้าว look at that แม่งรอโยกไปให้สายย่าแล้วเนี่ยตราเนี่ย
Fire! Fire! Fire!
มันไฟมึงถึงแผงหลังเลยเหรอไอ้เหี้ยสุดยอดอ๋อ come on bro come on bro แม่มึงตายก็เล่นโอ้โหไอ้เหี้ยกูว่าทำไมตัดฮิวมันถึงข้างหลังไอ้เหี้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย สัตว์แต่ละอย่างบ้าหรือเปล่ามึงเลยทำกูสติแตก bro เอาได้ shimmer ป่ะ คือผมไม่ไหวแล้วอะ ผมเอาโม Gambler Blade เลยแล้วกัน หรือ Collector ดีวะ Gambler มันปิ้นเยอะกว่าเว้ย แต่นี้ stat มันดีไง เฮ้ย เอาก็เอาวะไอ้เหี้ย ยังไงเดี๋ยวเราเล่นแอนนี่อยู่แล้วครับ เฮ้ย เน็ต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 เป็นย่างเน็ตเป็นย่าง bro โหดเลยทีนี้เยี่ยมึงเลือกเหมือนกูด้วยเหรอเฮ้ยแต่บ้านนี้เขาไม่เอา Ox หรอเขาได้ hard commit Ox แต่เขาไม่เล่น Ox อะผมไม่เข้าใจเขาว่ะถ้าไม่เล่น Ox เลือก hard commit ทำไมวะกูได้ J4 ได้ยังเนี่ย แล้วฆ่าพวกมันแล้วเราฆ่าอุ้ยเยี่ยมันพี่ชายได้ตามึงได้ตะหลิวเพิ่มอันนึงอะนะเอ้ยได้กระทะเพิ่มอะนะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โคตรโกงเลยสัตว์ เฮ้ย drop เงินหน่อยเว้ย ต้องงาน50โกนี่คือการคำนวณ เล่น Golden Ox แบบคำนวณ <laughs> อาฟวยปวดเคไหนวะเฟแอนนี่ธนู whatever อู้ damn เฮียไม่ได้แน่เลยสัตว์กูต้องโดนปาดแย่งชิง เฮ้ย เฮ้ยอย่ามาให้ความหวังกันนะ เฮ้ย เฮ้ยจริงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย Oh my god bro Oh my god bro 4แล้วน้องอย่างงี้ เกฟยังโหดกว่าอยู่สำหรับผมในมุมนี้ก็เลยไม่มีไอเทมตีไวให้เอาเกฟมายิงคิวไปก่อน ยังไงมันก็แบบว่ามี execute อะนะ สวยแค่นั้นแหละ เออ Let's go 20แล้วไอ้เหี้ยถ้ามี J4 อันนี้ก็คือเข้าแก๊ปได้เลยไปสั่งข้าวอะไรอ่ะหมายถึงว่าเข้า6ออกได้เลย6ออกที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์คือผมกะว่าขึ้นมาเจอ J4 แน่เหี้ยไม่เจอ <laughs> ไอสัตว์กูเหลือเชื่อไปไหนวะ โอ้ผมโดน Epic Man ทืบแน่เลยเขามีเวก้า
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
อุ้ยมีเวก้าเดี๋ยวกูมีเงินน้อง <laughs> ไม่เป็นไรน้องแพ้ก็ได้แพ้ก็รวยดี Fuck it man โอเค
Hey, yo, the pizza here.
โอ้ย ว้าว Oh my god I love the challenge ฮิฮิ นี่ โอ้ย ไอ้เหี้ยหยุดดิ เดี๋ยวจะเป็นไม่ต้องทำของให้ไซย่าผมว่าแล้วอันนี้ให้มันซับตัวตัดฮิวพอปะ <laughs> What ตอนนี้อาเฟอ๋อนี่ไงคุณซูให้อาเฟก่อนเลยของอาเฟครบแล้ว แล้วนี้ของแอนนี่แล้วก็ขาด1ชิ้นอ่ะ พอเราก็บูบัฟแล้วเราไปนี่ด้วยเลยไหมอ่ะโชจินอ่ะแคสรัวๆเลยอ่ะกูทำโชจินให้ซาย่าก่อนได้นี่หว่า แล้วมีการ์ดเบรกโอเค โอ้ย เจ็บไปหมดเลยเอ้ย เรามีไซรัสเรามีวัวเว้ยถ้ามันเป็น3ดาวเลยมันก็ถึก มันก็แย่มันก็ไม่แย่เว้ย การแคนนอนผมเอาออกก่อนนะนึงนะเฮ้ยเวโก้อยู่ในนี้รู้ว่า เวโก้อยู่ในนี้เวโก้อยู่ในนี้จริงๆทุกคน เวโก้ บับ เว้ยไอสัตว์ แต่เวโก้อยู่ตรงนี้เหมือนกันน้อง What the fuck Oh my god bro เฮ้ย
Good night, girl.
Oh my god bro Oh my god อันนี้กูไปไหน อันนี้แทนเกฟเร็ว กูหกออกกูต้องทำบอร์ดแข็งวันนี้ว่ะเดินลงเลี้ยวหน้ามา What the fuck bro bro bro
I'm about to ruin your day.
เฮ้ย กูไม่ตลกนะ น้องไปไหนอ่ะ อันนี้ก็ได้เนี่ย
Hi, how are you?
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไปไหนวะ อันนี้อ่ะ น้อง พี่ไม่ตลกนะครับ ฟู่อันนี้ครับ พี่อยากได้อันนี้ครับ อันนี้ครับพี่ อันนี้ กูรู้พิกัด กูเห็นพิกัดอันนี้ กูเห็น กูจ้อง กูมอง กูเล็งแล้ว ใครปาดแม่งขี้แตกหักใน ฮ่าฮ่า ฮ่า ไม่เดี๋ยวไอ้ ซาย่าก็2 ดาวแล้วเดี๋ยว โอ้เอาไงดีว่าชีวิตไอ้เหี้ยอากาศเบรกก็อยากทำ แต่กิวไม่คิดจะอัพเวล เฮ้ยกดทำไมอ่ะ อาเฟนี่2 ดาวอุ้ยมันมีอาเฟ5 ตัวแล้วอ่ะ กล้วย มีเยอะทำเหี้ยอะไรฮะ โดนกู แต่เราอาจจะ print component ออกมาอีกเว้ยทางนั้นไม่ต้องคิดมาก Keep it going man ไป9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 เล่น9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  9 9 9 9แต่เขามี dupe 2 คนเลยอีเหี้ยจริงไหมเนี่ยมึงเล่นยังไงให้ได้ dupe หรอ ฮะ นี่มีอีกหนึ่งโอ้ยสัตว์นี่มันก็ขยันเอาตัว carry ไปถือลูเดนชิบหายเลย มึงไม่ไปเล่นคอมเวทวะ โอเร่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  โอเร่ สวยครับรวยครับเฮ้ยตำรวจตรวจแซกจะลงกูไหมเนี่ยทำไมพี่ไม่เอาแซกลงไปตอนโลครับ โดนละ ทำไมพี่ไม่ลงแซกครับทำไมพี่ไม่ โดนตลอดกูอะ เกิดมาโดนอยู่แล้วน้อง จะเอายูนิโก้ออกใส่แซก ทำไมโชแกตมันมาอยู่ข้างหลังว่าน้อง ขนลุกหมดแล้วเนี่ย เล่นเกมอื่นโดน spoil เล่น TFT โดนตำรวจตรวจแซกครับ อุ้ยโหดมากไอ้สัตว์ คอมโพเนนต์ต้องอย่างนั้นน้อง ต้องตอบไหมพี่อย่างนั้นน้อง ทำไมพี่ไม่ลงทำเป็ดอ๋อพี่ไม่ได้อยู่วงโยครับโทษที นี่เราเจอแม่มึงตาย แม่มึงตายมีตัดฮิวแบบ AOE แล้วแม่มึงตายมันชอบ เดี๋ยวลูเดนหายไปไหนแล้ววะใช่แม่มึงตายปะที่มีไอลูเดนอะ จำไม่ได้ เสริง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  เยี่ยมยอด เสิร์ฟอุ้ยคอมโพเนนต์น้อง กันเบลดครับกันเบลดฮะผมอยากลงกาเลนอะเวล10ลงกาเลนนี่คือเก่งสัตว์ แซกแซก แซกแซก แซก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  แซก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 
Nope.
อยากได้แสกอะเกมแม่งไม่ให้ไอ้สัตว์อันนี้ damage เท่าไหร่น้องพี่ดูดิ มันก็เยอะนะ เราต้องโลอีกว่ะ หยุดโลแค่นี้ไม่ได้นะ อีก2โล 52ไงตัวคูณความเสียหายเบิ่มเบิ่มไงแพ็คเลือด 3,800ไง เฮียอ้วกแตกตาย แมวแทนไซรัสไหมน่าจะเหมาะเอามาแอมแมนนี่เหรอคุ้มเปล่าวะเออดูดีนะ เฮ้ยพูดได้โลดิเฮียศัตรูปะเนี่ย โอ้ ซื้อก่อนซื้อเก็บ แม่งหลอกให้โล อุ้ย item อีกแล้วน้องยิ้มแฉ่งไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยมันจะไม่ค่อยยิ้มแล้วแหละ เฮ้ยแต่หมีกูยังอยู่เรียบร้อยน้องเป้ากูเยอะว่ะรัดบอกตาเล่ ตาเหล่ตาลายทั้งหมดนี้ยิงไม่ถูกอ่ะมีใครมันน่ากลัวไอ้เวก้านี่แหละที่น่ากลัวไอ้สัตว์ น้องแม่มึงตายน่าจะใกล้ตายแล้ว กากัดคือจะ3ดาวเหรอหรืออะไรอยากได้ไออีป่ะ จะให้ใครวะไม่เราต้องเอา item ให้เวโก้โอ้โหดู item นี่เห็นแล้วกูจะอ้วกกูอยากจะขย้อนออกมา
อเฟตัวเดียว one อเฟ off damn
As you wish.
รวยจัด ปูตังนี้นะ รวยรวยแล้วมันดีนะมันโลไม่ต้องคิดเยอะไอ้เหี้ยกดไป แอมหนึ่งมันช่วยแอนนี่จริงเหรอวะไอสัตว์จริงตัวนี้ผมคิดว่าเบสสล็อตน่าจะเป็นการเล่นแล้วไปแอม Golden Ox โอเดเดี๋ยวแอมไม่ใครอ่ะไอ้เหี้ยทีมกู Golden Ox ทั้งทีมเลยสัตว์ solution ที่ดีกว่านั้นคือแอมให้ซาย่าแล้วถอดตาออกแล้วทำของ damage 3ชิ้น อันนั้นคือ the best Hi YouTube ครับสวัสดี YouTube ด้วยนะครับ ไม่น่านะ มีใช้ปะเฮ้ยไม่มีตายหมดแล้วคนใช้อ่ะ <laughs> น่ากลัวจังเลยกูขำอะไรเนี่ย วันนี้ไปถึงวะเนี่ยโอ้คำนวณเงินไม่ดีว่ะไปไม่ถึงน้อง โซแซดโซแซด นี่ solution ก็คือเขาไม่มี win con แล้วเว้ย แต่กูมี <laughs>
Huh? Wait, what?
แต่กูมี
Avengers!
โอเค bro ไอ้เหี้ยไม่คือมันไม่เขาไม่ได้ซื้อติดไว้ไง เหี้ยบ้ามากอะ Golden Ox แพ็คโอเค เป็นกูก็กดยอมเหมือนกัน <laughs> เป็นกูก็กดยอมเหมือนกันเนี่ยชายที่แบบว่าเล่น Golden Ox เก่งที่สุดในไทยอ่ะไม่ใช่ผมนะพูดไปงั้นไม่รู้ใครเหมือนกัน